ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Mary Gay Channel ค่ะ นะคะ วันนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงวัยรุ่นเมกัน The Series อี พี ที่ สาม แล้วนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ห้องนอนของเก๋นะคะ ก็ได้ทำการกักตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบ สิบสี่ วันกลับมาที่ขอนแก่นเรียบร้อยนะคะ ก็ดีใจมากที่ถึงบ้านแบบปลอดภัย Home Sweet Home นะคะ โอเค ก็ สำหรับก่อนที่เราจะไปเข้า อี พี ที่ สาม กันนะ ก็ต้องขอขอบคุณเสียงตอบรับดีๆนะคะ จากเอ่อคนที่ติดตามมาจาก YouTube แล้วก็เข้าไป direct ถามอะไรมากมาย เก๋ก็ยินดีตอบทุกคำถามเกี่ยวกับ Work and Travel เลยนะคะ ก็อะไรที่เก๋ลืมอาจจะลืม mention ไปในคลิปอย่างเงี้ยก็สามารถ direct เข้ามาถามใน ไอ จี เก๋ได้เลยนะคะ ถึงแม้ว่ายอดวิวจะไม่ได้เยอะมาก แต่เก๋ก็รู้สึกว่าโอเค เราก็ควรที่จะ อัดไว้อย่างไรก็เป็นความทรงจำเผื่อในอนาคตจะได้มากดดูคลิปตัวเองนะคะ เพราะว่าก็อยากให้คนดูเยอะๆนะ อี พี สาม วันนี้ก็คือจะมาพูดถึง งานสองที่ทำ Second Job แล้วก็รายได้ทั้งหมดที่ได้นะคะ ขาดทุนได้กำไรก็จะมาชี้แจง จะพยายามพูดให้รู้เรื่องมากที่สุด โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย งานสองที่ทำเก๋จะมารีวิวให้ฟังนะคะ คืองานสองของเก๋เนี่ย เก๋ทำที่ Morey's Pier นะคะ ก็คือเป็นสวนสนุกสวนน้ำนะคะ ที่อยู่ติดบอร์ดวอล์กติดริมทะเลชายหาดนะคะ ก็เป็นสวนสนุกที่ใหญ่มากๆ แล้วก็เป็นสวนสนุกที่ได้รับรางวัลเรื่องความสะอาดหลายปีซ้อนนะคะ ทำการอบรมมาก็เลยรู้นะคะ สวนสนุกนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่ใจกลางบอร์ดวอล์กเลย แล้วก็ใหญ่มาก มีทั้งหมด สาม ปีใหญ่ด้วยกันนะคะ เป็นแบบ Adventure Park เป็น เอ่อ สักอย่างหนึ่งจำจำชื่อไม่ได้นะคะ แต่มันก็จะแบ่งกันเป็น section มีเครื่องเล่นตั้งแต่เด็กๆ baby ไปจนถึงเครื่องเล่นหวาดเสียวนะคะ แล้วก็มี Giant View ก็คือชิงช้าสวรรค์ที่ใหญ่มาก สามารถมองเห็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาของไววูดเลยนะคะ ก็งานนี้ก็ไปทำเพราะว่าเห็นเพื่อนๆคนไทยทำเยอะเป็นงานหนึ่งนะคะ แต่เก๋ทำเป็นงานสอง ฉะนั้น ข้อดีและข้อเสียนะคะของการทำงานสวนสนุกที่ Morey's Pier ก็คือ หนึ่งเลยนะคะ ถ้าใครที่ทำงานที่สวนสนุกนี้เป็นงานหนึ่ง ทุกคนจะต้องทำใจเรื่องตารางงานที่มัน flexible ก็คือตารางงานจะไม่แน่นอนเพื่อนหลายคนที่ทำงานสวนสนุกที่นี่เป็นงานหนึ่งจะบ่นตลอดว่า ไม่มีเวลาไปทำงานสองหรือทำงานสองไม่ได้เลย เพราะว่าชั่วโมงเต็มเอียดมากๆนะคะ ชั่วโมงเต็มเอียดแล้วก็เวลาเนี่ย เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตาม week นะคะ เป็น week by week เนาะ ก็ต้องทำใจเรื่องนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้เราไปหางานสองลำบากนะคะ แต่ถ้ามาที่เก๋ทำเป็นงานสอง เก๋ก็เลยเอ่อเป็นเรื่องดีที่ว่าถ้าถ้าทำงานสวนสนุกเป็นงานสองเนี่ย เก๋สามารถเลือกตารางงานตามใจตัวเองได้ เพราะว่าเขาต้องไป depend กับงานที่หนึ่งของเก๋นะคะ คือต้องเอางานหนึ่งเป็นหลักก่อน แล้วงานที่สองก็โอเค เป็นเวลาที่เหลือที่เราว่างอะไรเงี้ย ก็เลยเก๋ก็เลยสบายๆในเรื่องของการจัดเวลาของทางงานสองของเก๋นะคะ แล้วก็ข้อดีของ Morey's Pier ถ้าทำอันนี้เท่าที่รู้มานะ เนื่องจากเป็นงานสองเก๋ก็ไม่ได้แบบรู้ลึกรู้อะไรมากเท่าไหร่ การทำ Morey's Pier นะคะ ถ้าสวนสนุกนี้ทำแบบ สวนสนุก Movie Spear นะคะ ถ้าทุกคนทำเกิน สองร้อย ชั่วโมง หรืออยู่จนจบ season ทุกคนก็จะได้โบนัสนะคะ ไม่เชิงเป็นโบนัสแต่เหมือนกับว่าเขาจ่ายเขาจะปรับราคาชั่วโมง rate ชั่วโมงให้จาก สิบสามจุดห้า เป็น สิบห้า ต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งก็ดีมากๆเลย ถ้าใครอยู่ครบ season จบ season ก็รับไปเลยเต็มๆนะคะ ก็ข้อดีอย่างหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าตั้งแต่ อี พี หนึ่งที่กล่าวนั้นเก๋เนี่ยมีปัญหากับงานหนึ่งตลอดเวลาและเก๋ไม่มีความสุข เก๋ไม่มีเพื่อนเลยใช่ไหม แต่ข้อดีของเก๋ในการมาทำงานสวนสนุก Movie Spear ก็คือเก๋มีเพื่อนเยอะมาก ในเพื่อนในที่นี้คือเพื่อนต่างชาติ คือเหมือนมันได้เจอคนอะเจอเจอคนต่างชาติได้คุยได้ใช้ภาษาจริงๆ แล้วก็ได้แลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็เพื่อนคนไทยก็เยอะมากเช่นกันนะคะ
แล้วมันก็จะมีการ train ทุกอาทิตย์นะคะว่าอาทิตย์นี้เราจะ train เรื่องการเช็ค seat belt ลูกค้า อาทิตย์นี้จะ train การเรื่องบริการลูกค้า การ say hi ลูกค้า การขอบคุณ การดูแลลูกค้าในสวนสนุกนะคะ ซึ่งเก๋รู้สึกว่ามันงานเป็นระบบดีนะคะ ก็เวลาไป train ก็ง่วงนอนนิดหน่อย แต่ก็รู้สึกว่าเออ มันก็เป็นอะไรที่แบบที่ดีนะ เก๋ก็รู้สึกว่าเราสามารถเอาไปใส่ใน port หรือเรซูเม่เราได้เลยนะ การที่เราได้ train อะไรแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ
เป็นเรื่องตำแหน่งที่เก๋ทำในสวนสนุกก็คือ แต่เครื่องเล่นที่เก๋ไปทำเนี่ยชื่อเครื่องว่า Music Express นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนเครื่อง spinning เป็นแบบรูปปลาหมึกนะคะ เดี๋ยวโชว์ให้ดู ปิ้งนะคะ
นี่นะทุกคนเวลากีมาทำงานนะกีก็จะไปยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนที่เพื่อนโอมอันนี้เพื่อนโอมนะคะ เป็นคนไทยเหมือนกันทำอยู่ก็คือเราต้องคุมต้องคอยดูเช็คความเรียบร้อยของผู้เข้าเครื่องเล่นที่แบบน่ารักแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออในในใน story คือลงไปหลายหลายรอบแล้วนะคะ แล้วก็เออหน้าที่ของเก๋ก็คือเป็น Line Operate Attendant นะคะ ก็คือคอยเช็คคอยอ่าเช็ค ticket นะคะ แบบกับว่าติ๊ก ticket chicken อะไร ติ๊ก ticket ลูกค้าโอเค ลูกค้าต้องมีมาติดบัตรปึ๊บปึ๊บอ่าเกณฑ์ลูกค้าเข้าไปนั่งที่นั่ง แล้วก็ balance น้ำหนักของเครื่องเล่นนะคะ แบบเป็นเลขๆเป็นตำแหน่งที่นั่งในเครื่องเล่น แล้วก็เช็ค seat
ลูกค้าปรับ seat belt ดึงลูกดึง seat belt ช่วยลูกค้าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าที่ประมาณนี้ แล้วก็ระหว่างที่เครื่องเนี่ยทำการเล่นแล้วก็หมุนเนี่ยเราก็ต้องคอยเช็คนะคะว่าลูกค้าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไหมต้องทำการเตือนอะไรแล้วก็จะมีสัญญาณมือต่างๆนะคะ ส่งไปยังเพื่อนที่ทำหน้าที่เป็นอ่า line operate ก็คือคนที่กดปุ่มเครื่องเล่นนะคะเก๋รู้สึกว่าเออเก๋ชอบชอบงานนี้มากโอเคแบบโอเคแสงสีเสียงครบเป็นเป็นเครื่องเล่นที่มีเสียงเพลง เป็นเครื่องเล่นที่แบบ ผู้ชายหล่อวัยรุ่นมันเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเก๋รู้สึกว่า ความรู้สึกเวลาที่ทำงานในสวนสนุกอ่ะมันเป็น
ที่มีความสุขตรงที่เหมือนกับว่าเราได้เห็นครอบครัวเขามาใช้เวลาร่วมกันในช่วงซัมเมอร์อย่างเงี้ยทุกคนคือมันเป็นอะไรที่ อเมริกาอเมริกาคือแบบครอบครัวตั้งแต่เด็กจนโตจนแก่อย่างเงี้ยนั่งรถเข็นมาอย่างเงี้ยก็มาเล่นเครื่องเล่นกันเป็นครอบครัว พ่อแม่ลูกเล่นด้วยกันถ่ายรูปให้กันเก๋ว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นแล้วก็เป็นแบบ Family Time มากๆนะคะก็เลยรู้สึกว่าเวลาแบบมาทำงานรู้สึกเออชอบมองสิ่งแวดล้อมแล้วก็เออผู้ชายวัยรุ่นเนาะก็มันเป็นสวนสนุกของทุกคนวัยรุ่นเยอะมากแล้ววัยรุ่นอเมริกันก็คือหล่อ ลูกค้าหล่อนะคะ เวลาเช็ค seat belt ลูกค้าแต่ละทีก็ต้องบอกตรงๆ ก็โกหกไม่ได้เนาะ ก็ขออนุญาตไม่โกหก ก็ต้องบอกกันตรงๆว่ามันเก็บอาการไม่ค่อยอยู่ ก็จะเขินๆ เก๋ก็จะแบบลนๆหน่อยนะคะ เพราะว่าหล่อจริงทุกคนแบบ เออ มันดีอะเออ นะคะ นี่คือข้อดีทั้งหมด แต่ปัญหาก็มาถึงค่ะ เนื่องจากว่าในช่วงหลังๆมาในเก๋รู้สึกว่ากินเหนื่อยมากทุกคน คือเวลากินข้าวไม่ค่อยมีทำอะไรเรื่องนี้ไปหมด ไม่มีเวลาที่จะแบบไปเล่นหรือออกไปสังสรรค์กับเพื่อนเลยนะคะ แล้วก็กลับดึกกลับมาถึงหัวถึงหมอนปุ๊บคือหลับเลย คือสลบเลยทุกคน ก็รู้สึกว่าแบบมันเสียสุขภาพจิต สุขภาพร่างกายไปค่อนข้างเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเราก็หมดแรงและก็เสียสุขภาพจิตกับงานหนึ่งมากพอแล้วนะคะ ต่อให้มาทำงานสองแบบมีความสุขมันก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะ ทีเนี้ย
ในช่วงหลังก็เลยเหมือนกับไปขอทางสวนสนุกว่าขอเปลี่ยนตำแหน่งงานได้เป็นเหมือนกับเครื่องที่ไม่ต้องวิ่งเยอะเท่านี้ แล้วก็เป็นเครื่องเล่นของเด็กเล็กๆอะไรประมาณนี้เออเขาก็เปลี่ยนให้นะ แต่พอเปลี่ยนไปปุ๊บก็ไปเจอกับเครื่องเล่นที่เป็นเหมือนรถบัมป์ฉบับเด็ก ซึ่งเก๋ไม่รู้สึกว่ามันเหนื่อยน้อยลงเลย ทุกคนมันเป็นเครื่องเล่นที่เก๋ต้องไปลากรถเด็กรถบัมป์เด็กอะไปลากไปดึงเนี่ยคือมันใช้โอ้โหแล้วแบบอย่างที่บอกทุกคนว่าคือเก๋ตัวเล็กมากนะคุณเก๋ไม่มีแรงที่จะไปดึงรถขนาดนั้น ก็เลยตัดสินใจว่าลาออกนะคะ แล้วมันก็เป็นในช่วงเดือนที่สามพอดีจบเดือนที่สองเข้าที่สามฉะนั้นเนี่ยก็จะบอกเลยว่าช่วงเดือนที่สามเนี่ยทั้งเดือนอะเก๋ทำแค่งานเดียวนะคะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอเริ่มเดือนสามปุ๊บ พอออกจากสวนสนุกปุ๊บ แล้วจะพอจะไปเริ่มหางานสองใหม่ อีกรอบนึงจะไปหาทำที่อื่น ก็ติดโควิดนะคะ ซึ่งติดโควิดก็เสียเวลาไปประมาณสิบวันนะคะ แล้วพอจะไปสมัครหลังจากสิบวันหลังจากหายโควิดปุ๊บ จะไปสมัครงานอีก เขาก็ให้ผลมาว่ามันจะจบ season แล้ว เราไม่ต้องการพนักงานเพิ่ม คือกว่าคุณจะ train เสร็จก็คือ เออบอร์ดวอล์กก็คงปิดแล้วอะไรประมาณเนี้ย เออ มันเสียเวลา train เขาอะไรประมาณเนี้ย คือหลายๆร้านก็คงจะไม่รับในช่วงหลังๆแล้วนะคะ ก็เลยทำให้เก๋ไม่มีงานสองทำ มาพูดถึงประเด็นนี้กัน ประเด็นเรื่องเงินนะคะ หลายคนจะถามคำถามเยอะมากๆว่ามาไวน์วูดนิวเจอร์ซีย์คุ้มไหม ได้กำไรหรือขาดทุน ได้เงินเท่าไหร่ ทำยังไงถึงจะไม่ขาดทุน กลัวขาดทุนอย่างนั้นอย่างนี้ โอเค งั้นเรามาดูในส่วนของรายได้ที่เก๋ทำได้มานะคะ ต้องเฉลยก่อนเลยว่าขาดทุน เนื่องจากว่าให้แบ่งเป็นสาม section สามเดือนนะคะ เก๋เริ่มทำงาน ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม เสร็จงานวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ก็ประมาณ สาม เดือนกว่าๆ เนาะ เออ ก็ให้คิดว่างานเดือนแรกเนี่ย มีปัญหากับงานหนึ่งทั้งเดือน ตารางงานไม่แน่นทั้งเดือน แล้วก็มีปัญหาไปแล้วหนึ่งเดือน เสียเวลาไปแล้วหนึ่งเดือน ได้ทำแค่งานเดียว เดือนที่สองทำสองงานนะคะ เดือนที่สามติดโควิดนะคะ ให้ ให้ ให้คิดอย่างนี้ง่ายๆนะคะ โอเค ฉะนั้นก็จะมีงานสองงานเต็มๆแค่เดือนเดียวก็คือเดือนที่สองเท่านั้นอ๋อทีนี้จะให้เก๋จะให้ดูเงินที่เก๋ส่งกลับไปไทยเป็นหลักนะคะ เพราะเก๋ไม่ได้จดรายละเอียดการใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ เอิ่มรอบแรกที่ส่งเงินกลับไทยนะคะ ส่ง ส่งไป หนึ่งพันห้าร้อย ดอลนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะคะ ส่งกลับไทยเป็นเงินไทยทั้งหมด สี่ห หมื่นแปดพันแปดร้อยแปดบาทจุดเก้าแปดนะคะ เป็นตัวเลขหัก tax เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รอบที่สองส่งกลับมาในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ก็คือหลังจากเสร็จงานได้แค่ สอง วันนะคะ เอา paycheck ไปขึ้นแล้วก็ส่งกลับไทยเลย เป็นจำนวนเงิน สองพัน ดอล ซึ่งค่าเงินก็ต่างกันเนาะ ก็ได้ rate ในก็เลยได้มาในราคาเงินเป็นเงินบาทไทยเป็นเงิน หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ นะคะ ก็
กีจำได้ว่ากีเนี่ยให้ที่บ้านไปสองรอบใช่ไหม มันจะเป็นสี่หมื่นแปดแปดศูนย์แปดบวกหกสี่ เก้าเจ็ดเก้าหกสี่เก้าเจ็ดเก้าเท่ากับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ดแต่
นะคะ ในก้อนสุดท้ายเนี่ยเก๋เก็บไปใช้เอง สองหมื่น นะคะ ก็ลบ สองหมื่น ออกไป แล้วก็ลบออกค่ากักตัว สิบสี่ วันจ่ายให้กับรัฐบาล สองหมื่นเจ็ดพัน อันนี้โกรธมากนะ พูดเลย สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย เก๋ฉะนั้นนะคะ ตอนนี้เก๋เหลือเงินให้ที่บ้าน เหลือเงินเอาไปคืนทุนเนี่ยแค่ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด บาท และเก๋เสียไปแสนสาม ฉะนั้นก็บอกเลยว่าขาดทุนค่ะ นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่อยากจะทำให้เพื่อนๆที่มาดูคลิปนี้ดาว เพราะต้องบอกก่อนเลยว่าคนส่วนใหญ่ในไวน์วูดนิวเจอร์ซีย์ได้กำไรกันเยอะมาก แล้วก็ทำ make money ได้ดี กีรู้สึกว่านิวเจอร์ซีย์ไวน์วูดเป็นเป็นสถานที่ที่ค่อนข้างจะ make money ได้ดีนะคะ ต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะ แต่ด้วยความที่กีมีปัญหาเองเนาะก็ ไม่อยากให้เพื่อนๆมารู้สึกท้อตรงนี้ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้กำไรจริงๆ เพื่อนๆก็ต้องขยันด้วย มันขึ้นอยู่กับบุคคลจริงๆอ่ะทุกคน แล้วก็สิ่งที่เจอไม่เหมือนกัน เงื่อนไขชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นถ้ามาก็ขยันทำงานให้มากๆนะคะ ก็จะได้กำไรแน่นอนไม่ต้องห่วงเลย แต่นางนี้ทั้งนั้นก็รู้สึกว่าไม่ไม่ได้เสียดายหรือเสียใจขนาดนั้น แค่แอบผิดหวังในตัวเองนิดหน่อยเนาะที่ไม่ได้ตรงไปตามเป้า แต่รู้สึกว่าในในเงินที่ได้กลับมาเนี่ย คือเก๋แบบได้เที่ยวได้กินได้ใช้ครบมากๆอะทุกคน คือในระหว่างที่ทำงานสามเดือนเนี่ยก็
แบบไปเที่ยวเมืองข้างๆบ่อย แอตแลนติกซิตี้ก็คือเมืองต้องห้าม คือถ้าไปเธอไม่เคยเหลือเงินกลับ ต้องพูดอย่างนี้เลยดีกว่า ไปแอตแลนติกซิตี้ก็คือได้ช้อปปิ้งกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้าหลายๆคู่แบบสะใจมากๆ แล้วก็ไปเที่ยว แอล เอ ไปเที่ยวนิวยอร์กซิตี้ก่อนกลับสอง week กว่าๆก็รู้สึกว่าครบ รู้สึกว่าครบ ได้ไปดิสนีย์แลนด์ยูนิเวอร์แซลคือ คือครบอะทุกคน คือไม่รู้สึกว่าเสียดายอะไรเลย อืม ไม่ได้ไปแค่ตรงเดียวที่ไม่ได้ไปเก็บก็คือซานฟรานซิสโกในแคลิฟอร์เนียเนาะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเสียดาย เพราะมันก็ไม่ได้มีความอยากขนาดนั้น เออ เพราะรู้สึกว่า แอล เอ แคลิฟอร์เนียคือที่ที่อยากไปมากที่สุด เออ แล้วมันก็ได้ไปแล้ว มันก็ได้เที่ยวครบ ได้กินได้ใช้นะ
นี่ก็คือ อี พี สาม นะคะ ก็คือมารีวิวงานสองที่ทำ แล้วก็สวนสนุกอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็เป็นรายได้ที่แบบเออมามาแบบ มาผ่ารายได้ให้ดู มาจำแนก มาฉีกออกให้ดู ชำแหละออกให้ดูว่าโอเคมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ ทำไมถึงทุกอย่างมีที่มาที่ไปมีเหตุผลนะ อะไรอย่างนี้ก็ เคลียร์กันตรงนี้ไปเลยนะคะ ไม่ไม่ปิดบังแล้วก็ยินดีตอบคำถามมากๆ ถ้า คนไหนมาดูผ่านมาดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็มีคำถามอะไรก็สามารถทักมาถามเก๋ใน ไอ จี ได้เลยนะคะ ยินดีตอบทุกคำถามนะคะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแค่นี้นะคะ อี พี หน้าจะเป็นอะไรก็มาดูกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ